มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสตอรี่ประวัติของผมว่าผมเริ่มต้นจากไหนทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
อ่าใครเอาพิมพ์ปิดหนึ่งสองศูนย์นะครับใครเอาพิมพ์ปิดหนึ่งสอง
ย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วก็ทำงานรับจ้างทั่วไปหาซื้อพระตามบ้านขายพระอะไรแบบเนี้ยนะครับได้เงินมาก็เอาไปเข้าบ่อนไปเดินสายเล่นไฮโลเล่นทัวร์มีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปเล่นการพนันวงจรนี้นะครับถ้าเป็นไปได้อย่าเข้าไปเล่นเลยผลสุดท้ายเราก็หมดอยู่ดีตอนนั้นมีหนี้การพนันอยู่ห้าล้านนะครับคือตอนนั้นมืดแปดด้านนะครับคือเจ้าหนี้ก็โทรมาทวงบอกจะเอาทหารมาอุ้มบ้างจะเอาคนนักเลงมามาอุ้มเราบ้างถ้าเราไม่จ่ายตังค์นะครับก็เลยคุยกับเจ้าหนี้ว่าผมไม่หนีแต่ว่าเดี๋ยวผมขอหาเงินก่อนได้ไหมขอผมตั้งหลักก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหาเงินมาใช้ให้นะครับอ่าพอคุยกับเจ้าหนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนนั้นน่ะมีเงินติดตัวอยู่แค่ไม่ถึงพันนะครับไม่ถึงพันบาทนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดการพนันแล้วติดลึกติดลึกนะครับติดแล้วเลิกยากแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องคำสาบาน ผมอะไปไหว้ที่ศาลพระพรหมนะครับแล้วก็ไปสาบานไปให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าเนี่ยข้าพเจ้าจะเลิกเล่นการพนันตลอดชีวิตนะครับขอให้ชีวิตข้าพเจ้าเนี่ยดีขึ้นทำธุรกิจค้าขายร่ำรวยและประสบความสำเร็จก็ไปไหว้ที่ศาลพระพรหมนะครับไปไหว้ขอพรนะแล้วก็กลับมาบ้านพอเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยเราไถฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยเราไปเจอคนขายของออนไลน์เขาไลฟ์ขายเสื้อผ้ากันทีนี้พอเราเลื่อนไปเจอแล้วก็เฮ้ยในนี้มันสามารถไลฟ์ขายพระได้ด้วยอ่าในออนไลน์ใช่ไหมคือผมมีพระอยู่ชุดหนึ่งเป็นพระที่เขาไม่เล่นกันนะครับพระองค์ละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทถ้าในภาษาวงการพระเขาเรียกว่าพระใหม่แล้วก็เอาพระใหม่เนี่ยมากองรวมกันไว้แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยไลฟ์สดเลยไลฟ์สดครั้งแรกคือต้องบอกว่าเดิมทีเป็นคนขี้อายมากทุกคนเป็นคนไม่กล้าแสดงออกนะครับเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าจะให้มานั่งพูดหน้าไลฟ์สดคนเดียวอ่ะมันเขินปรากฏว่าไลฟ์วันแรกเนี่ยมีคนดูอยู่ประมาณ สองถึงสาม คนก็เข้ามาทักอ้าวว่าไงทำอะไรแบบทักทายในไลฟ์สดของเราพวกเพื่อนๆในออนไลน์ก็คงจะแบบสงสารเราก็ช่วยอุดหนุนพระเราสามร้อยผมจำได้เลยมันก็ดีใจนะวันแรกขายได้สามร้อยแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยมันมันหาเงินได้นี่หว่าทีเนี้ยเราก็ไลฟ์วันที่สองก็ไม่มีคนดูนะครับไลฟ์วันที่สามก็ไม่ค่อยมีคนดูคนดูแค่ประมาณสามคนสี่คนห้าคนเท่านั้นนะครับผมไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มยันแปดโมงเช้าทุกคนเราก็อาศัยว่า entertain ด้วยนะครับแล้วก็เอาพระพระใหม่ๆที่ไม่มีราคาเนี่ยนะครับหยิบขึ้นมาพี่พระองค์นี้นะครับเราก็ present อันนี้หลวงพ่อรุ่นนี้นะครับนี่เป็นพระแท้นะแต่ว่าไม่มีราคาแต่เป็นพระที่น่าบูชามากนะครับพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยองค์เนี้ยผมเอาห้าสิบบาทผมเริ่มจากการขายพระองค์ละยี่สิบบาทห้าสิบบาทแปดสิบบาทก่อน ปรากฏว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราเก็บเงินได้หลักหมื่นทุกคนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราก็เริ่มสนุกไปกับมันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหาของมาแล้วเรามาขายในไลฟ์สดแล้วปรากฏว่ามันขายได้มีคนซื้อเราต่อให้มันจะได้แค่วันละพันสองพันสามพันแต่มันก็เป็นเงินที่มีค่าสำหรับเราในตอนนั้นพอเข้าเดือนที่สองเนี่ย ก็เริ่มขายได้คืนนึงก็ประมาณ สามพัน วันไหนขายดี ขายได้ ห้าพัน นี่คือเข้าเดือนที่สองนะก็มีคนอยู่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนเริ่มมีขาประจำทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับเข้าเดือนที่สามเนี่ยเริ่มมีแฟนคลับเริ่มมีลูกค้าขาประจำนะครับตอนนั้นน่ะเราปั้นได้เงินประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับก็คือเริ่มจากการที่เราไลฟ์สดขายพระเนี่ยขายได้เท่าไหร่เราก็เอาเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยไปต่อทุนเราปั้นมาได้เงินหมื่นกว่าบาทเราก็เอาเงินหมื่นกว่าบาทเนี่ยไปไปเหมาพระแล้วเอามาขายทีเนี้ยพอเริ่มเก็บตังค์ได้ประมาณแสนกว่าบาทอยากจะทำอาชีพเพิ่มนะครับก็เลยไปตลาดไปซื้อหม้อสแตนเลสใหญ่ๆนะครับแล้วก็ไปซื้อตู้กระจกคือเราอยากขายหัวหมูแฟนผมเนี่ยก็ว่างก็เลยคิดว่าเฮ้ยให้แฟนเนี่ยมาขายหัวหมูพะโล้นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกแบบกราฟิกแล้วก็ไปเช่าที่ตลาดนัดแล้วก็ติดป้ายว่าโอกิโคตรหัวหมูพะโล้อ่านี่ผมขายหัวหมูตลาดนัดนะครับพอทำร้านหัวหมูเนี่ยมันเริ่มขายได้วันหนึ่งประมาณ ห้าร้อย เจ็ดร้อย นะครับต้องบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยขายหัวหมูได้ประมาณเดือนหนึ่งผมก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยมันเหนื่อยแล้วรายได้ที่มันตอบกลับมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้มากพอแล้วบวกกับตอนนั้นน่ะผมไลฟ์พระทำตลาดออนไลน์ไปด้วยอ่าขายของไปด้วยตอนนั้นน่ะผมเริ่มขายดีในออนไลน์เข้าเดือนที่สี่เนี่ยขายได้วันละหมื่นกว่าบาททุกวันหมื่นกว่า สองหมื่น สามหมื่น วันไหนขายดีได้สี่หมื่นทุกคนพอเข้าเดือนที่ห้าเนี่ยเก็บเงินได้ประมาณ ห้าหก แสนละจนผมเข้าเดือนที่หกเนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณล้านหนึ่ง แล้วประจวบเหมาะกับไปเจอบ้านบ้านหนึ่งนะครับเขาติดต่อมาทางแฟนผมว่าเนี่ยบ้านพี่เนี่ยนะมีพระเพียบเลยพี่อยากให้น้องอั๋นเนี่ยมาเหมาพระที่บ้านพี่หน่อยพอเราเข้าไปบ้านพี่เขาเนี่ย โอ้โหทุกคนเชื่อไหมว่าพระที่บ้านพี่เขาเนี่ยมีประมาณ สี่หมื่น กว่าองค์โอ้โหพระบ้านเนี่ยเยอะมากแต่เป็นพระที่ไม่มีราคานะทุกคนเป็นพระใหม่ๆพระกล่องพระลังพระที่เขาไว้แจกตามงานพระป่ากฐินนะพระใหม่ๆตอนนั้นนะเจ้าของบ้านจะขายในราคาล้านห้าเหมาทั้งบ้านเลยแล้วบวกกับตอนนั้นผมมีเงินติดตัวอยู่แค่ล้านเดียวก็คือผมโทรไปชวนใครหุ้นไม่มีใครหุ้นกับผมเลยผมก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านเลยว่าพี่ครับผมอ่ะเพิ่งเริ่มทำไลฟ์สดเพิ่งเริ่มขายพระผมมีเงินสดแค่ล้านเดียวผมขอเหมาทั้งบ้านเนี่ยล้านหนึ่งได้ไหมครับก็คุยกับเจ้าของบ้านปรากฏว่าพี่ผู้ชายเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาชอบเราอ่ะว่าเอ้ยเรามันเป็นแบบวัยรุ่นทำกินไว้พี่เขาอ่ะโอเคให้แล้วก็ขนพระทั้งหมดเนี่ยขึ้นรถนะครับแล้วก็เอาพระเนี่ยมาลงกองเต็มหน้าบ้านเลยนะครับแล้วผมก็หยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะไลฟ์สดเลย ผมไลฟ์สดตอนนั้นเลยว่าพี่ครับในวันนี้นะครับผมไปเหมาพระมาบ้านหนึ่งบ้านนี้มีพระสี่หมื่นกว่าองค์โอ้เยอะมากเลยครับพี่ไม่รู้พระอะไรบ้างพอคนเห็นผมไลฟ์สดแล้วมีพระเยอะแยะมากมายคนก็เข้ามาดูไลฟ์สดผมวันนั้นวันเดียวห้าร้อยคนจากคนดูผมแค่ห้าหกสิบคนนะทุกคนเชื่อไหมว่าผมเอาขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วตั้งโทรศัพท์เนี่ยผมหยิบหลวงพ่อองค์นี้ขึ้นมาลังหนึ่งพี่ครับวันนี้ผมมีหลวงพ่อตัดวัดชัยนานี่หนึ่งลังนะครับลังนี้มีร้อยองค์นะครับใครสนใจผมเอาองค์ละหนึ่งร้อยบาททุกคนเชื่อไหมว่าคนแย่งกันพิมพ์ปิดเพียบเลยผมปิดสิบองค์ครับห้าองค์ครับแปดองค์ครับยี่สิบองค์ครับองค์นี้นะพี่สิบองค์ผมเอาพันเดียวพอใครรับพิมพ์ปิดอ่ะชุดนี้เอาองค์ละห้าสิบชุดนี้เอาองค์ละแปดสิบเชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะผมไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มยันเกือบเที่ยงของอีกวันหนึ่งคือนั่งแพ็คของด้วยไลฟ์ไปด้วยผมขายได้หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาททุกคนยังเหลือพระอยู่อีก สามหมื่น กว่าองค์ได้กำไรมาห้าแสนได้ทุนคืนกลับมาล้านหนึ่งพอเข้าเดือนที่เจ็ดผมขายพระที่มีที่เราเหมามาทั้งหมดบ้านเนี้ยผมทยอยขายทยอยขายทยอยขายเรื่อยๆเลยผมมีเงินเก็บสิบล้านทุกคน เป็นความภาคภูมิใจมากๆณตอนนั้นเลยทีนี้พอเราได้ไปรู้จักกับพี่โทนบางแคอ่าพี่โทนบางแคนี่เป็นพี่ชายผมนะครับก็สอนให้ผมเนี่ยรู้จักขายพระหลักยอดนิยมให้เราไลฟ์สดขายพระหลักแสนหลักล้านนะครับเราก็เริ่มมาทำไลฟ์สดขายพระองค์ละแสนองค์ละล้านนะครับตอนแรกก็จะยากตอนแรกก็จะขายไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จักเราแต่ว่าตอนนั้นพี่โทนก็ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยโปรโมทว่าเนี่ยอั๋นโอกินะคือน้องผมนะคือในทีมงานในเครือของผมปรากฏว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเข้ามาสนับสนุนผมชื่อเสียงเรามากขึ้นคนเข้ามาติดตามมากขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นแล้วชีวิตเราก็พลิกผันมาตลอดนะครับปีหนึ่งเนี่ยผมตั้งตัวได้ผมมีเงินเก็บนะครับแล้วผมก็ไปดาวบ้านนะบ้านหลังแรกของผมเลยผมไปดาวบ้านปัจจุบันนี้ก็ยังผ่อนบ้านหลังนี้อยู่นะครับก็ built-in ตกแต่งบ้านก็เป็นความภาคภูมิใจที่มีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเองเพื่อที่ให้ครอบครัวเราอยู่อันเนี้ยเป็นเรื่องย่อๆที่ผมไม่ได้เล่าเต็มนะเพราะว่ามันยาวมากเล่าเต็มมันมันเยอะแยะมากผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับว่าใครที่เหนื่อยอยู่ตอนนี้ใครที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้นะครับคุณอย่าเพิ่งเหนื่อยคุณอย่าเพิ่งท้อนะครับคุณลองคิดหาวิธีหาแนวทางในการขายของบนโลกออนไลน์ แล้วคุณทำมันทำแบบจริงๆจังๆทำมันให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปข้างหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งคุณจะต้องประสบความสำเร็จแบบผมอย่างแน่นอนนะครับแชร์ออกไปเยอะๆนะครับให้คนที่เขาเหนื่อยและท้อและไม่มีกำลังใจได้มาดูคลิปนี้แล้วได้รับพลังบวกจากผมนะครับเป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสร้างตัวนะครับนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องอั๋นโอกิด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับสวัสดีครับ